ยังมะหนึ่ง แก่เลย อยู่ไร่อยู่นา ประมาณนี้ โอ้ได้หลายเติบแหนงหน่อไม้เนาะทุกคน แซ่บ แกงหน่อไม้ไปนี่ น้ำลายลาย มาเด้อมาเด้อทุกคนกินแกงหน่อไม้ ไล่เดือนสิบเอ็ดสิบสองแกงเสื้อในมาโทเนาะ แซ่บ มันหิวเขา ฮัลโหลสบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Boune Daily Life คือเก่าเนาะมื้อนี้บูนสิมาแกงหน่อไม้สู่กินเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงครึ่งเนาะค่อยได้ขึ้นมาแกงหน่อไม้เพราะว่าแม่นางหาหน่อไม้มาแล้วเนาะอยากไปหานำแต่ตื่นบ่ทันบ่ได้ตื่นเช้าเนาะตื่นสายนี้หน่อไม้ มาแกงกันเลย เกี่ยวข้าวเอามาโบก อืมยังมะหนึ่ง แก่เลย ได้มักบวบ อืม มันในคือมันปุ๊ มันเคยเกิดเนาะอยู่ต่ออันนี้มื้อนี้คอยรับหน้าที่แกงหน่อไม้เนาะทุกคน เอ้อเอาขึ้นมาแต่ให้หน้า คอยเห็นหน่อไม้เนาะอยู่นี่ คอยสิมาเอา แหนงหน่อไม้ซองแหนงนี่แหละนี่ เห็นบ่นี่ นะนี่ ใส่อีว่า อีแหนงหนึ่งนี่แหละ ดูเพิ่นเลย ปุ๊บปุ๊บ จักหมดคันจักหมดยังทุกคนเลย นี่ เอาแต่ทรงแนงนี่แหละนี่ ได้ละ ขึ้นไปแกงบัดนี้ ยี่หมดนี่ก็คือหน่อไม้เนาะทุกคนนี่ มาบกกันลายๆหน่อไม้แม่นางหามาเนาะแต่นาดงสิแกงหน่อไม้สุกินได้มื้อนี้ นี่มาโท แกงซื้อในโทเนาะทุกคนแกงหน่อไม้เดือนสิบเอ็ดสิบสองแซ่บๆนี่ แหนงน้อยๆนี่นี่นี่ มามามาแกงกันเลยทุกคนนี่ใบก็เนาะทุกคน เอาออกก่อน เอาออกคู่นี่ อยู่ไร่อยู่นา ประมาณนี้ โอ้ได้หลายเติบแหนงหน่อไม้เนาะทุกคน แหนงหน่อไม้เดือนสิบเอ็ดสิบสองนี่มาโทที่จะแกงใส่ ในโทเนาะมาใบกันเลยกำลังซีใส่ข้าวเบื่อเนาะทุกคนตำหักกะแล้วเออ แกงหุ่นๆว่ะ บ่ได้หุ่นปานใดแหละ แม่นางว่าว่าลายว่ะเออเต็มหม้อเลยยาว่าเฮ็ดคือหน่อไม้เพิ่นลายนี่แหละพอดี หน่อไม้เนี่ย
แล้ว เป็นไม้ เขาผลิต
อืม อันนี้ก็เครื่องแกงเนาะก็คือในมะโท แล้วก็มะบวบ แล้วก็ผักขะแยง เท่านี้แหละบ่มีหยังหลาย แบบ มีส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้น อยู่ไร่อยู่นา คน กลัวเซอร์โลดในโทนะ
เออเชิญนี่
เซอร์เออเซอร์พร้อมกันโลด
อืม
เออ มาโบกเดซะ
เพิ่มบบแล้วบ่
จักหน่อยก่อนบ่
มาฮะ
อืมน้ำเยอะลายได้อีทอนไปตึมน้ำกระเบอร์ซะอี
อืม
อืม
สดสดเออ
ดีนี่เลย
ว่าอยู่หุ่นมันหุ่นซ้ำ
ทำโลก
อือเพิ่นนำมาโบกอีเสโลด
อยู่ทางอันอันน้ำเมอเออน้ำเมอหลุดว่ะ
เดี๋ยวให้กูก็บ่จักได้แล้วได้แล้วกูว่าเสร็จเนาะ
เชื่อแล้วบ่แม่
พอเปิด อืม
ชะลดชะลด ใส่มาโบกลงไป หม้อน้อย หม้อฮูเดียว แกงหน่อไม้สามสี่คลิปแล้วหม้อฮูเดียวอันนี้นะ
ถามมันอีกอีกสักหน่อยกันเนาะ
เออให้มันคนก่อน มันก็ยัดลงยัดลงเออเออ ไปสิสุกแล้วไปสิใส่ผักขะแยงแล้วได้แล้ว
เขาแห้งเด้อ
คือเนาะมันคือ ใส่ผักขะแยงมันนี่ก็อ้าว ผักขะแยงแก่ อืม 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 หม้อน้อยหม้อฮูเดียว สิชิมเด้อ <laughs>
ชิวๆเลยค่ะ
อืม แซ่บ ชิมเบิ่งอีดูลอยมึงชิมอี สองคนชิม
ว่าเสือโอเคแล้ว
ว่าซื่อแนวใด โอเคแล้วบ่
ยกใส่เป็นหนูเลยหนึ่งเลยใส่
โหยังบ่พอเป็นโนอยู่บ่
โน่ให้ฉันจะกลัวเอาไปตรงนี้
นี่ก็ปอกๆใกล้สิได้กินแล้วทุกคน ตื่มแป้งโนอีเนาะใช้ลายแซ่บลายขาดบ่ได้ คือแป้งโน อืม
จะใช้มีดมีดพานะ
กูจะว่าอย่าอย่าเชื่อลายได้เป็นหนูกูว่าเยโนโนแน่เลย บรรยากาศอยู่ไห่อยู่นะ ท้องฟ้าสวย จะกินเขา <laughs> นั่งคำขางอยู่ เออ ทากิน <laughs> เออ เออหอมไหนมาโทแล้วเนาะ ตอนนี้ก็หอมไหนมาโทแล้ว เปยอะไรเนาะเนาะ ไหนมาโทหน่อยไหนมาโทอัน มันฮอดบริแก่คักใช่ไหมมันยังสิเยอะกันอยู่อีไหนมาโทนะ ตับ เฮ็ดซองโถย
บ่จี้หมดดีบ่
โอ้ยจีโต๊ะเดียวก็พอ
มันยาก
อืม จีโต๊ะเดียวแหละเอาไว้ กินลายมืออีก แกงหน่อไม้แล้วนี่ <laughs> น้ำลายลาย จีนาง จีนางแกงหน่อไม้
มันกินก็กิน
อืมแซ่บอำลำ
มันกิน
บ่มีอันกินจีนางแกงหน่อไม้
คนขนาดที่เห็นเลยเนาะ
ฮะ
คนอยู่ชวันไหนเลย เห็นบ่
เออเห็น
เห็นดู
ขันเอาลง บ่และบ่เห็นและเดี๋ยวนี้เสือ
อืมยังดูนะ
ไปเนาะ
ได้มีเห็นแล้ว
ลายมือผู้ จีนางคันธงไทย ไปกินกิน เออ แกงหน่อไม้
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อพอ ไปหิวข้าวพอดีสิบสองโมงสิบสองโมงครึ่งเลย มาเด้อมาเด้อทุกคนกินแกงหน่อไม้ ไล่เดือนสิบเอ็ดสิบสองแกงเสื้อในมาโทเนาะ แซ่บ มันหิวข้าว
เนี่ยคือเก้า
อยู่หาอยู่ดาคือเก่าพี่น้อง
กินนั่งมานั่งเลย
เออ
โอเค
จีนางทีหลังเนาะ มามาทุกคนกินข้าวแล้วเด้อบัดนี้ ให้สุดท้ายซ้ำซ้ำ <laughs> คอยสิขึ้นก่อน แล้วละได้ ปีหน้าอีเพิ่นละจังได้เกลบัดนี้มื้อนี้ได้คนงานมื้อสุดท้ายฟัด
เข้ามาเฮ้ยกันรู้ละ แม่ไปนี่นะ
ได้แล้วเด้เด้ มื้อสุดท้ายซ้ำให้สุดท้ายแล้วนี่ ขึ้นก่อน มื้อสุดท้ายไปได้คนงาน ไปเห็นลาบซอยอีหอก่อน บุกบุกตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงตรงเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะทุกคน อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สอง Boune Daily Life เนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บูนเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย